สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ทาง
มาแรงช่วงฝน
อันนี้ ลุงมั่งครับ
ลุงมั่งเนาะเจ้าของ
ลุงมั่งเจ้าของสวนโกโก้ครับ ครับ
ค่ะ
นะท่านเกษตรอำเภอกล่าวรายงาน
ฉันนางเบญจวรรณสิทธิสอนค่ะเกษตรอำเภอแม่เมาะนะคะ
ครับครับ
ก็ในจุดนี้เป็นจุดของนายมั่ง ลงเขียวนะคะซึ่งปลูกโกโก้ประมาณ2
ครับครับ
ไร่กว่าประมาณ
ครับ
350 ต้น ซึ่งตอนที่มาติดตามครั้งแรกเนี่ยต้นไม้เนี่ย
อืม
ริบหรี่ใกล้จะตายแล้ว
อ่าอ่า
เนาะก็เลยมาแนะนำในเรื่องของการ คุมโคนในเรื่องของ
โอนครับ
ครับ
การตัดแต่งกิ่ง แล้วก็การหาแหล่งน้ำสำรองเพื่อที่จะใช้ให้มันรอด
ครับ
วิกฤตตรงนี้ได้
ครับครับ
ซึ่งเกษตรกรก็นำมาปฏิบัตินะคะ นำมาปฏิบัติแล้วก็ในเรื่องของการคุมโคนการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็หาแหล่งน้ำสำรอง แล้วก็ขุดสระทำให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ
อืม ครับครับ
ซึ่งมาติดตามข้างหลังสุดเนี่ยเห็นต้นไม้มันก็แทงช่ออ่อนออกมาค่ะ
เนาะเนี่ย
ครับ
แล้วก็สดชื่นขึ้นไม่เหี่ยวเฉาก็
ครับ
คาดว่าจะพ้นในเรื่องของวิกฤตนี้ไปได้ ซึ่งเกษตรกรก็ได้นำ ความรู้ทางวิชาการได้มาปฏิบัตินะคะ
ครับ
ครับ
ผ่านวิกฤตไปได้ค่ะ
ครับครับผม
นี่ค่ะ
โอ้นะ
ครับผม
คุณมาเข้าใจเนาะมาแล้วเนาะ
เพิ่มเติม ครับ ครับเอาขออนุญาตเติมครับ เมื่อกี้
อ่า
ก่อนที่ท่านรองจะมานี่เราได้สาธิตวิธีการต่างๆนะครับ
ครับ
อย่างเช่น การทำขวดน้ำเนี่ยลุงมั่งพูดให้ท่านรองชื่นใจหน่อยว่าระบบน้ำที่ให้เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลุงมั่งครับ
ดีมากครับ
ดีมากเนาะ
อย่างนี้ดี
มันดียังไงลุงมั่งอธิบายเลย
คือ น้ำมันจะอยู่ได้เหมือนครับเนาะ
ครับ
ครับ แล้วเป็นไงอด
เมื่อก่อนนี่ผมเอามัดห้อยเนาะเอามัด
ครับ
อ่าอ่า
ห้อยที่นี่ น้ำมันก็บอกให้ดีเต่าที่ควรมันตันเนาะ
ครับครับ
มันตันมันตากแดดด้วย
ตากแดดด้วย
มันความร้อนนะ หลังจากให้วิธีนี้มันเป็นไงนะ มันน้ำเป็นไงนะ
ก็ดี
มันกุ้มเมิน
ก็เหมือนครับ
<laughs> กุ้มเมิน
ไม่ได้บอกเจ้าไปหน่อย
บอกจ้าไปก็วันนี้ท่านลองมาแล้วนะ ก็อย่างที่
ทีนี้พูดเทคนิคแล้วปีต่อไปก็
ครับ
ใส่ทุกต้นได้แล้วก็ยิ่งพุทธะไว้แล้วมีแหล่งน้ำสำรองแล้วโอเค
ครับ ครับผม ครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านรองเป็นประธานปลูกต้นพริกให้หน่อยฮะ <laughs> เอาละ ครับ
อ่า
ครับ เข้าใจในหลักการครับผม ครับ ก็ ประหยัดน้ำ แล้ววันนี้นี่เราก็ทำร่มเงาแบบนี้ให้ด้วยครับ
เงาได้ด้วย
ครับทำร่มเงาให้ด้วยนะครับ ก็นี่ก็ปลูกซ่อมนะฮะแล้วก็แนะนำปลูกกล้วยนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ปลูกกล้วยก็ปลูกกล้วยไว้สลับด้วยครับ
อืม
ครับ ก็ขอขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
อ่าโอเค
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วนอก
ให้
ครับ
อ่า
อันนี้เมื่อกี้มันรกนะ
ตัดให้แกดูเพราะว่ามันจะลกไป แล้วก็ลักษณะ
ครับ
ดอกจะออกแล้วจะมีบางต้นต้นนั้นออกดอกแล้วครับ แต่ว่ากิ่งเยอะอยู่นี่ออกดอกครับ
ครับ
ก็คือถามลุงแล้วก็พอดีอยู่กับที่หน้าเบนก็คือ
ครับ
มันเข้าระยะ ไอ้บางต้นที่สมบูรณ์มันก็ออกดอกแล้วครับ ออกดอกให้เห็นแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าถามลุงว่ามีวัวเข้ามามีควายเข้ามา
อืม
อ๋อ
มันก็มีฉีกบ้าง แล้วก็ดูแลแล้วก็ อีกในหนึ่งก็คือ ให้แกดูพยายามรักษาโคนต้นครับ
อืม
เพราะกลัวเรื่องไอ้หนอนเจาะลำต้น
ครับ
เพราะมันเป็นไม้หอมและอยู่บริเวณป่าด้วย เมื่อกี้ก็ตัดดูมันจะมี เจออีกตัวหนึ่งก็ ใช้ทำลายไปแล้วครับ
ครับ
เป็นด้วงครับ
เออเออ
เพราะว่ามันเป็นไม้หอมครับนายก็เลย
แมงจะชอบ
ใช่ครับใช่
โอเค
เนี่ยถ้าให้นายดูต้นที่ออกดอกนะ
ครับ
จะเห็นดอกมันชัด
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ครับ
ทำให้ผลผลิตมันดี
เอาเหรอ
นะครับผม เครือยาว
นอมันจะนัก
หนอนัก
หนอมันจะนักเหรอ
ครับผม
อ่ะแล้วเวลามัน
หัวครับ
มันแตกมันจะแตกแบบไหน
มันออกตามนี้ครับ
แล้วก็พุ่งขึ้น
ครับ
ต้นมันจะบอกใครสูงนะ
ต้นไม่สูงครับ
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่า
<laughs>
หนอจะออกด้านข้างนี่
ครับ
และอีกนัยยะหนึ่งคือเป็นการที่ว่าเราต้องการหน่อกล้วยไปขยายพันธุ์
อ่า
ได้เร็ว
อ๋อ
จะได้เยอะ
มากขึ้นใช่ครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันออกที 4-5 หน่อกระจายรอบข้างแล้วก็แบ่ง
ครับครับ
ๆ
เป็นซอยย่อย
ครับครับอันนี้
ถ้าแบบนี้นะลอง มันไม่ออกตรงนี้ตรงเดียว
อันเดียวตรงนี้
ใช่ครับใช่
อ่า
ใช่ครับ
ต้องรอกว่าจะใหญ่แล้วมันถึงจะออกหนอ
อ่าครับ
ครับ
แต่นี่มันก็ออกด้านข้างเลยอ่า
ครับ อ่า
ครับ
อ่าอ่า
อ่าอ๋อครับครับนี่ก็เป็น
เอาลุกเอาลุกเลย
อ้าวลงเลย <laughs> โอเค
อ้าวนี่หนอม
โอเคขอบคุณครับ
หนอมโอเคโอเคโอเค ทฤษฎีใหม่ทฤษฎีใหม่
เออก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อันนี้เป็นกล้วยอย่างไรลุงมั่ง
กล้วยน้ำว้าเนี่ย
คนมันที่อ่องครับ
มะลิอ่อง
มะลิอ่องด้วยเหรอโอ้ดีดีอ่ะ
เอ
เราใช้พันธุ์อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช้ได้หมดครับเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอะไรก็ได้คือวิธีการปลูกเราพลิกแพลงหน่อย
นี่ก็ กล้วยตาก
จากเดิมทีเราปลูกแบบทั่วไปแล้วก็ปลูกแบบเนี้ยครับ
ได้อย่าง กล้วยอบ กล้วยอบ
ตัดให้เหลือประมาณสัก ศอกหนึ่งแล้วก็ฝังเข้าไปครับ ครับ โอเค
มาภัยแล้งกันฝนตก
<laughs> ครับผมโอเคเรียบร้อยลุงมั่งไปต่อครับขอเรียนเชิญท่านรองสิทธิชัยครับจินดาหลวงเป็นประธานทั้งสองป้ายเลยครับ <laughs> วันนี้ป้ายสองป้ายติดกันเลยนะครับ ป้ายแรกนะครับเป็นศูนย์ เดี๋ยวรอท่านรองหน่อยเอาแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะ
โอ้นี่วันนี้ยังมาได้หลายถัง
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะฮะสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรในการแก้ไขปัญหาไม้ผลเสี่ยงต้น
ก็จะ
ครับ เสี่ยงยืนต้นตายนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ ป้ายที่สองจะเป็นรัฐบาลห่วงใยประชาชนนะครับสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตร ไม้ผลนะและก็น้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้งนี้ต้องรอดนะครับโดย สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งนะครับกรมทรัพยากรน้ำนะฮะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยท่านวันนี้ท่านรองสิทธิชัยนะครับจินดาหลวงเป็นประธานขอบคุณครับ